อ๋ออันนี้เป็นแพนะครับอาหารเย็น เรากำลังจะ เดินทางนะครับออกไปทานอาหารเย็นด้วย แพเป็นบริการของทาง resort นะครับ เราครบหรือยังวะ
เหลือออฟไง
ขาดใครเนี่ย โทรไปตามมันดิเขาจะไปกี่โมง หมีอ่ะ
เอ้าแล้วหมีไปไหนนั่งอยู่กับน้าเมื่อกี้เนี่ย
หมีมาแล้วแกไปอยู่ไหนวะ โอ้กูไปหา ที่กินก่อนดีกว่า อุ้ยเจ้า อ้าว ไอ้ฟุก โต๊ะไหนที่มันกินได้ทุกอย่างอ่ะ
เนี่ย
โต๊ะนี้ใช่ไหม
น้านั่งโต๊ะนู้นก็ได้
ทำไมอ่ะกูนั่งตัวไหนเนี่ย
น้านั่งโต๊ะนู้นได้อยู่
ทำไม กูจะกินได้ทุกอย่างอ่ะ
โต๊ะนี้เต็ม ไม่เห็นไม่นั่งหรอก
ยังไงมึงก็ต้องนั่งกินแล้วเนี่ย
ไหนผมนั่งไหน
ไม่มีโต๊ะ
อย่ามานั่งโต๊ะนี้ แย่งฉันกินหมดต้องไปหานั่งโต๊ะหมีนู่น
เอ้าเจอคู่แข่งครับนะ
เอ้าเฮ้ย
เซียน YouTube
อะไรวะเนี่ย คู่แข่งแล้วครับเนี่ย
พี่อ้วนครับ
เรามาดูโต๊ะ อาหารครับแพรครับแพร
ไอ้นี่หนีผมมา ขึ้นแพแล้วครับ โอ้ยเบื่อคนนี้จริงๆเลยเนี่ย
นะครับก่อนที่จะลากออกไปจากฝั่ง เฮ้ยเขาลากไหมเนี่ย
ลากสิ
ลากใช่ไหม
เบอร์ออฟอะน้าจ่อยมีเบอร์ออฟไหม
มี
จริงมันเดินออกจากห้องแล้วนะ